เมื่อดูจากข้อมูลข่าวสารที่ออกมาในช่วงนี้ พี่อ้นอาจจะฟันธงไม่ได้ แต่น่าจะพอพูดได้ว่าเด็กผีอาจจะได้เห็นมาร์คัส แรชฟอร์ดลงเล่นนัดสุดท้ายกับแมนยูไปแล้วหรือเปล่า เริ่มจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของรูเบน อาโมริมกับทางสกายสปอร์ตถึงเรื่องของแรชฟอร์ดที่อาโมริมคิดว่านักเตะอาจจะได้รับคำแนะนำแย่ๆจากคนรอบข้าง หลังออกมาให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมแล้วสำหรับความท้าทายใหม่ โดยบอสเจ๋งได้บอกกับสกายสปอร์ตว่าแน่นอนมันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ผมเข้าใจว่านักเตะประเภทนี้มีคนรอบข้างมากมาย ที่คอยตัดสินใจเลือกบางอย่าง ซึ่งในบางครั้งไม่ได้มาจากตัวของนักเตะเอง ผมเข้าใจและผมสามารถแยกแยะเรื่องต่างๆได้ ผมพร้อมเสมอที่จะช่วยเหลือแรชฟอร์ดในฐานะผู้เล่นอีกคน พวกเขาต้องทำในสิ่งที่พวกเขาต้องทำ ผมเข้าใจที่พวกเขาเลือกที่จะให้สัมภาษณ์แบบนั้นสำหรับผมในฐานะโค้ชผมแค่โฟกัสที่ผลงานของแรชฟอร์ดและวิธีการฝึกซ้อมของเขา ส่วนที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นเรื่องสำหรับผมและสโมสรที่จะจัดการกับเรื่องต่างๆ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ตอนนี้ผมแค่โฟกัสไปที่การพัฒนา เราต้องการอะไรมากมายในช่วงเวลานี้จากคนเก่งอย่างแรชฟอร์ด และตอนนี้ผมลืมเรื่องการสัมภาษณ์ของเขาไปแล้ว ผมแค่อยากเห็นสิ่งที่ต้องเห็นในสนามเท่านั้น เนี่ยบอสเจ๋งพูดเนี่ยเหมือนมึงยังมีอนาคตอยู่นะแรชฟอร์ด เพราะฉะนั้นถ้าอยากอยู่ไม่อยากย้ายหรือสรุปสุดท้ายใจมันไปแล้ว มึงก็เลือกเอาเลยไอ้เวนถัดมาก็เป็นรายงานจาก ESPN ที่ออกมาระบุว่าบอร์ดบริหารของแมนยูจะไม่กดดันให้อาโมริมต้องใช้งานมาคัสแรชฟอร์ดแม้ว่ามันอาจจะส่งผลต่อค่าตัวของนักเตะก็ตาม โดยแรชฟอร์ดส่อแววว่าจะหมดอนาคตกับแมนยูเต็มที่แล้ว หลังจากไม่มีชื่ออยู่ในทีมมา 3 นัดติดต่อกัน ซึ่งก็มีคำถามตามมาว่า ถ้าหากแรชฟอร์ดโดนดองยาวต่อไปเรื่อยๆ มันจะทำให้มูลค่าของเขาลดลงไปหรือเปล่า ซึ่ง ESPN ระบุว่าบอร์ดบริหารของแมนยูจะไม่เข้าไปแทรกแซงการจัดทีมของอาโมริมอย่างแน่นอน และสโมสรได้แจ้งกับแรชฟอร์ดด้วยว่าจะไม่รับประกันว่าเขาจะได้ย้ายทีมในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ ถึงแม้ว่าทัพปีศาจแดงพร้อมที่จะปล่อยเขาออกจากทีม แต่ก็ต้องการข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อเท่านั้น มีไหมจ๊ะ มีทีมไหนสนใจไหมจ๊ะ ค่าตัวประมาณสัก 40-50 ล้าน หรือถ้ามีนักเตะกองหน้าดีๆ อยากจะมาแลกตัวก็เอามาแลกได้ นาโปลีไม่ใช้โอซิเมนไม่ใช่เหรอ เอามาแลกกับแรชฟอร์ดไหม เอานะ ถัดมาก็เป็นทางด้าน Manchester Evening News ที่ออกมารายงานว่ามาคัสแรชฟอร์ดนั้นไม่พอใจที่สโมสรได้แจ้งต่อทีมอื่นๆ ว่าพร้อมปล่อยเขาออกจากทีม โดยที่ตัวเขาเองไม่ทราบล่วงหน้ามาก่อนเลย โดยแหล่งข่าวใกล้ชิดบอกว่าทางสโมสรได้แจ้งให้ทีมอื่นทราบว่าพร้อมปล่อยนักเตะออกจากทีม ซึ่งตัวของนักเตะวัย 27 ปีนั้นไม่ทราบเรื่องมาก่อน จนเป็นสาเหตุให้เขาไม่พอใจ แหล่งข่าวของสโมสรยืนยันว่าแมนยูยังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาดที่จะขายแรชฟอร์ดและยังไม่มีการนัดเจรจากับเอเย่นถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะ ก็แล้วแต่บอร์ดบริหาร แล้วแต่รูเบนอาโมริมเลย อยากจะจัดการกับมาคัสแรชฟอร์ดยังไง จัดการได้เลยไม่มีปัญหาสำหรับเด็กผี ส่วนแรชฟอร์ดมึงจะจัดการชีวิตของตัวเองยังไง ก็เป็นปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของสโมสรและพวกกูก็ติดตามกันต่อนะเด็กผีสำหรับอนาคตของมาคัสแรชฟอร์ดดูซิว่าช่วง Boxing Day เนี่ยมีการแข่งติดๆกันหลายนัด ชื่อจะกลับมามีอยู่ในทีมหรือเปล่า แต่ถ้ายังไม่มีชื่อต่อไปเรื่อยๆ แม้แต่ตัวสำรองเนี่ยโอกาสที่เดือนมกราคมอาจจะถูกปล่อยตัวไปเลย ก็มีสูงเช่นกัน เด็กผีคิดเห็นยังไงกับเรื่องของแรชฟอร์ดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะ